น้องมะม่วงเมียเกาหลีอ้วน รังสิต ตื่นเต้นเล่นละครครั้งแรก โอดแก่แล้วมีลูกยาก ในงานบวงสรวงละครเรื่องหนึ่งครับโดยมีนางแบบสาวชาวเกาหลีครับอย่างปาร์ค ฮยอนซอน หรือสาวมะม่วงครับภรรยาสุดที่รักของนักแสดงหนุ่มอ้วน รังสิต มาร่วมงานพร้อมให้สัมภาษณ์ครับถึงเรื่องที่รับงานละครในไทยครั้งแรกและวางแผนมีลูกในปีหน้า ผู้สื่อข่าวนั้นครับถามว่าเป็นละครเรื่องแรกของเรา ใช่ค่ะครั้งแรกตื่นเต้นมากแต่ว่ายากมากค่ะจำยากพูดยากเพราะว่ายังไม่เก่งภาษาไทย ทำไมถึงตัดสินใจรับละคร อยากเล่นละครนะคะเพราะไม่เคยเล่นถ้าเล่นน่าจะสนุกไม่เก่งแต่ตลกแน่นอนค่ะ มีความยากไหมในเรื่องของภาษา ภาษายากค่ะเพราะในเรื่องนี้เล่นเป็นหมอศัลยกรรมเกาหลีก็เลยพูดยากมากค่ะ ในละครพูดภาษาไทยซะส่วนใหญ่ พูดภาษาเกาหลีด้วยเหนื่อยมากแต่ภาษาไทยยากมากค่ะ มีท้อบ้างไหมเพราะเป็นละครเรื่องแรกของเรา เหนื่อยค่ะสามีช่วยซ้อมแต่ยังไม่เก่งยังยากค่ะ อ้วน รังสิตสามีช่วยสอนการแสดงอะไรเราบ้าง สอนภาษาไทยการพูดการอ่านแต่เรายังอ่านไม่เก่งพูดไม่เก่งเขาก็สอนพูดเยอะค่ะ จะมีผลงานเรื่องอื่นไหม ยังไม่มีค่ะ วางแผนมีลูกไปถึงไหนแล้ว ปีหน้าดีกว่าค่ะตอนนี้พยายามอยู่ เรามารับงานละครอาจทำให้แพลนการปั๊มลูกช้าลงไหม อ๋อจริงๆแล้วพยายามอยู่ค่ะแต่คิดว่าแก่แล้วก็เลยยาก เกี่ยวกับงานด้วยอยากทำงานที่เมืองไทยก็เลยน่าจะปีหน้าดีกว่าค่ะตั้งใจไว้ ตอนนี้เราอยู่ไทยหรือเกาหลี ตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยกลับเกาหลีด้วย ส่วนมากมีงานที่ไทยสาวปาร์ค ฮยอนซอนนั้นครับบอกว่าใช่ค่ะทำงานที่ไทยแต่จริงๆแล้วทำงานที่เกาหลีด้วยเป็นนางแบบค่ะ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของภรรยาสุดสวยครับอย่างปาร์ค ฮยอนซอน หรือชื่อไทยนั้นครับสาวมะม่วงภรรยาสาวของนักแสดงหนุ่มอย่างอ้วน รังสิต ศิรนานนท์ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ